สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ การกักน้ำเอาดอก ในปีนี้ของแปลงผมนะครับ ว่าผมใช้วิธีไหนแล้วกักกี่วันผมถึงจะเห็นดอกนะครับ แต่เรื่องการกักน้ำหรืองดน้ำนี้ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแต่ละแปลงนะครับ ที่ผมมาแชร์นี่คือเพื่อให้นำไปปรับใช้ในแต่ละแปลงนะครับ แต่ละแปลงบางทีอาจจะกัก 5 วัน 7 วันนะครับ แต่แปลงผมกัก 10 วันทำไมผมถึงกัก 10 วันนะครับ ก็หลังจากที่ใบผมตันประมาณ 80% ของสวนนะครับ ผมเริ่มกวาดโคนนะครับ เราก็เริ่มกักน้ำจนวันนี้ถึงวันที่ 10นะครับ การพัฒนาของตาดอกของผมก็เริ่มเห็นทุกต้นนะครับ ผมลองเดินดูแล้ว แต่ว่าจะเป็นต้นมีมามากมาน้อย อันนั้นไม่เป็นไรครับ ผมประเมินว่าผมพอใจแล้วในการเห็นดอกประมาณเท่านี้ผมจะให้ดูดอกนะครับ ที่อยู่ใต้ท้องกิ่งนี่เลยครับ ดอกก็เริ่มออกมาถึงโคนกิ่งเนี่ยครับ บางกิ่งถึงโคนกิ่งไอ้กิ่งเนี้ยคือถึงโคนกิ่งเลยนะครับ บางกิ่งก็นี่เลยครับ หมายเห็นเยอะแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มเข้าน้ำพรุ่งนี้ละ พรุ่งนี้คือเป็นวันที่ 11 ผมจะเข้าน้ำอยู่ที่ 2 ชั่วโมง คือหัวผมเป็นหัวเลนดอป 120 ลิตรต่อชั่วโมง แต่เข้าจริงน่าจะประมาณ 100 ลิตรต่อชั่วโมง ผมขึ้น 2 ชั่วโมงก็เท่ากับ 600 ลิตรต่อต้น ผมจะขึ้น 2 วันติด แล้วก็จะมารอดูการพัฒนาของตาดอกกันครับ ว่าจะไปในแนวทางไหน ถ้าตาดอกพัฒนาดีขึ้น ผมก็จะเข้าน้ำเลยครับ จะซ้ำน้ำเลย ถ้าตาดอกยังไม่พัฒนาในที่ผมพอใจ ผมก็จะอดน้ำต่อไป จนกว่าผมจะเห็นตาดอกที่พอสมควรแล้ว ผมถึงจะอัดน้ำอีกทีหนึ่งต้นนี้ก็น่าจะเห็นเหมือนกันครับ อันนี้ก็เข้าถึง โคนกิ่งกัน ตาดอกบ้างตาแขนงบ้างไม่เป็นไรครับ ให้เรามั่นใจว่า ดอกเยอะกว่า นะครับก็มา เห็นนะเห็น อย่างเงี้ยครับแล้วก็ บางดอกอาจจะมาแล้วแล้วเรากักน้ำก็เลยแดงนะครับ ผมก็มาแชร์ นะครับเพื่อเป็นแนวทาง ท่านที่ทำสวนทุเรียนด้วยกันนะครับนำไปปรับใช้ในแปลงส่วนเรื่องการกักน้ำนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละแปลงนะครับ ของผมกัก10 วันวันนี้วันที่10นะครับใบใน เริ่มเหลืองหมดแล้วครับทุกต้น นี่ครับ ใบในเหลือง ใบในเหลือง ใบในเหลืองนะครับ นี่นะครับ เดินดูแล้วคือใบในเหลืองเกือบทุกต้นเลยนะครับ พรุ่งนี้ผมจะเริ่มเข้าน้ำแล้ว ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากแชร์ กดไลค์หรือคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำดอกทุเรียนในปีนี้ในแต่ละแปลงนะครับแล้วผมก็แชร์เป็นแนวทาง ที่นี่คือ ทองผาภูมินะครับภาคตะวันตก เริ่มมีดอกกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตว่าแล้วว่าผมให้น้ำวันพรุ่งนี้คือ พฤหัสศุกร์ผมจะอีก3วันผมจะมาถ่ายให้ชมอีกทีว่าการขยับของตาดอกมีมากน้อยขนาดไหนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ